งานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย นายเฉลิมพลชัยสินบุญสหกรณ์จังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ เพื่อถวายสักการะและน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย และส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์ตระหนักถึงคุณค่าและศรัทธาในระบบสหกรณ์โดยได้การอ่านสารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกล่าวสดุดีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติครับ
ทางนี้สหกรณ์ได้รับการจัดตั้งขึ้นในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ โดยก่อตั้งขึ้นด้วยการรวมตัวกันของประชาชนในระดับฐานราก เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของบรรดาสมาชิก โดยวิธีช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักสหกรณ์ ซึ่งจังหวัดแพร่มีจำนวนสหกรณ์ทั้งสิ้น หกสิบสาม แห่ง และกลุ่มเกษตรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กลุ่ม มีสมาชิก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบสี่ คนค่ะ มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น สองหมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ